สวัสดีท่านมาทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะพาพี่วันศุกร์ไปดูต้นคริสต์มาสยักษ์กันนะครับ ก็จะไปที่ centralworld นะครับ เราก็อยากพาพี่วันศุกร์ไปถ่ายรูปสวยๆกับต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับ เพื่อจะได้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสในปีนี้นะครับ เรามีธีมให้พี่วันศุกร์ด้วยนะครับ เราให้พี่วันศุกร์เป็นซานตาคลอสครับในครั้งนี้ นี่ครับซานตาคลอสครับ นี่พี่วันศุกร์เป็นซานตาคลอสนะครับ เดี๋ยวเราจะพา โอ้โอ้โอ้อยากรีบไปสงสัยอยากรีบไปถ่ายรูปแล้วอย่างเท่อะเดี๋ยวเราจะพาพี่วันศุกร์ไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสในชุดนี้กันนะครับไปกันครับ
ก็วันนี้เราพาแมวมาที่เซ็นทรัล Worlddddddd นะครับ มาชมงานคริสต์มาสนะครับ ที่นี่ก็จัดทุกปีแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เลยอยากพาพี่วันศุกร์มาชมงานคริสต์มาสในปีนี้กันนะครับนี่ ตื่นยัง ตื่นยังครับ โห มองใหญ่เลย สงสัยอยากไปถ่ายรูปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่วันศุกร์ไปถ่ายรูปดีกว่า วันนี้เรามีชุดให้พี่วันศุกร์ด้วยอย่างเท่เลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับไป นี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดให้เข้ากับธีมแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปหามุมสวยๆถ่ายรูปกันดีกว่านะครับไป พี่วันศุกร์ โหที่นี่ก็มีมุมสวยๆถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ พี่วันศุกร์เป็นไงบ้างครับ สวยไหมไม่เอาอะไรเลยพี่วันศุกร์บอกไม่เอาอะไรเลย วันนี้เราก็พาพี่วันศุกร์มาเที่ยวงานคริสต์มาสที่ centralworld เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่วันศุกร์ตื่นยังอ่ะรู้ป่ะเนี่ยว่าพามาเที่ยวเนี่ยขอขอบคุณสถานที่นะครับ centralworld นะครับที่ให้เราเข้ามาถ่ายพี่วันศุกร์กับต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่นำสัตว์มานะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวอย่าลืมใส่กระเป๋าให้มิดชิดนะครับเพื่อจะได้ไม่รบกวนคนอื่นแล้วถ้าเกิดน้องมีการถ่ายอุจจาระอะไรอย่างนี้เราก็ควรมีอุปกรณ์ในการเก็บไม่ว่าจะเป็นถุงนะครับหรือว่าเป็นทิชชู่เปียกนะครับเพื่อเช็ดด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของพี่ที่นี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมดูแลน้องอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ควรปล่อยน้องให้อยู่ห่างจากตัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องตกใจขึ้นมาเดี๋ยวจะลำบากเจ้าหน้าที่แล้วก็ลำบากตัวคุณเองด้วยนะครับก็ใครที่จะพามาเที่ยว centralworld นะครับพามาได้เลยนะครับที่นี่สวยมากที่นี่นะครับก็จะมีงานถึงวันที่ 6 มกรานะครับใครที่อยากจะพาน้องหมาน้องแมวมาถ่ายรูปก็พามาได้เลยรีบมาถ่ายรูปก่อนที่ต้นคริสต์มาสจะไม่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวแจกของคลิปนี้นะครับเราก็มีแจกของรางวัลอีกแล้วนะครับสำหรับทาสแมวนะครับเดี๋ยวเรากลับไปแจกที่บ้านนะครับว่ามีแจกอะไรบ้างตอนนี้ผมขอพาพี่วันศุกร์กลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วครับแล้วก็ง่วงนอนแล้วโอเคบ๊ายบาย
ถึงช่วงแจกของรางวัลแล้วนะครับวันนี้เราก็จะแจกนี่เลย อย่างที่พี่วันศุกร์ให้หรือเปล่าครับ นี่เราก็จะแจกป้ายห้อยคอนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปพี่วันศุกร์นะครับนี่เป็นไม้แล้วก็ เลเซอร์หน้าพี่วันศุกร์นะครับเหมือนไหม น่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็เคลือบด้วยอะคริลิกนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นเบอร์เป็นชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับเราจะแจกทั้งหมด4รางวัลนะครับ Facebook 2รางวัลนะครับแล้วก็ YouTube 2รางวัลนะครับกติกาง่ายๆนะครับก็เพียงแค่ตอบคำถามว่าต้นคริสต์มาสที่จัดหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมีถึงวันไหนนะครับใครที่ตอบถูกก็รับไปเลยนะครับป้ายน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับแบบพี่วันศุกร์ใส่นะครับถ้าใครอยากได้ปลอกคอสวยๆแบบพี่วันศุกร์สามารถติดต่อได้ที่เพจ Stamp Cola ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างใต้นี้นะครับวันนี้เรากับพี่วันศุกร์ขอตัวไปก่อนนะครับพี่วันศุกร์ง่วงแน่ดูหน้าดิ หลับปะเนี่ย <laughs> คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เรากับพี่วันศุกร์ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว